ให้ร้อยเสียงลงให้
ชายมึงกินหยัง อาหารกินพี่น้อง ดาดสิ้น บ่ได้เห็ดดิบพี่น้องเพราะว่างัวมัน
บ่ตาย
ตาย สบายดีเด้อพี่น้อง
เรื่องบ่ตายจะได้กินบ่ว่ามันกินละ
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน นี่เด้ใส่กล้องแท็กนี่แท็กบ่ได้ถ่ายนี่
กล้องแม่
เออ
มันงัวบ่ตายมันบ่ตายกินมันได้เนาะ
กล้องแม่ นี่กล้องแม่ กล้องแม่
บ่เห็นบ่ใส่อยู่นี่นะนี่ เฮ้ยมึงห้ามสิใส่บ่ป้าโทรศัพท์มึงหั่นนะหำ มุมหายก็ไปสร้างผู้เสร็จเสือแม่หมุนเบิด
น้ำเพี้ย อ๋อมึงให้ที่ดาบใส่นั่นนี่ น้ำเพี้ยใส่
ผมเคยอยากกินน้ำมันหรอกกินแต่ตอนมัน
เจ้าก็บอกกินน้ำมันเลย
กินแต่ตอนมัน
มึงห้ามสิใส่บ่
ต้องอายุอาจจะจ้อยมันเจ้าอะไร
สบายดีป้าลุงช่องบ่ไก่นะ
สวัสดีปะลุง สวัสดีแม่หำ
สบายดีนะแม่ช่องบ่หำ สบายดี
มาในตู้เย็นบ่เอา
โอ้ยอีแม่สิกินข้าว โอ้ยอีแม่สิสบายดี
แบบมา
นะ มาสิเมื่อนาทูนอยู่
มาเปิดสินะ
ทางสิทำบ่ทำสิเมื่อนาทูนนำอีพออยู่ อีพอสิเมื่อนาทูนไหนนี่เมื่อหนทางใหม่กดตู้อัดข้าวเดียว
บ่รับเนาะ
ไปเอามาทุกซับกะไปเอามา
โอ้ย จักรับจักมันแดดเด้อ
โอ้ยไปเอามาซับกะ
ให้เห็นยังบ่
มาเด้อพี่น้อง
เห็นเถิง
อืมเอาก่อน
ย่างมาแตหน้าพอแล้ว
หิมะหิมะพอเจ้าค่ะ
ย่าง
อยู่มาเบิดนะลูก
แต่ละเดือนย่างมาแตหน้าพอเอาฟัง
คนขี่รถบ่เป็นเนาะเพราะจะคือกูนี่แหละ
บ่ย่างว่าสิเหาะมาบ่
เอาไว้
บ่ย่างจะเห็นได้มาย่างแล้ววะ
ไม่กว่าขี่รถอีก
มึงขึ้นเบิ่งเกิดที่หอดหน้าพอจากที่ท้อง
เอาอย่างไร
ว่าเขาได้ลูกหนึ่งเลยเนาะ
ที่มันงาม โอเค ง่วงกับไปเหงาไปได้
แล้ว หอมปากหอมคอมันไม้ นั่งเอามาให้เขาจะไหนเป็นเจ้ากระสอบ
กระสอบโพดเธอจะไปซื้อโพดคืน
โคตร ไปซื้อเขา
เต็มไปหั่น
เธอมาว่าจะเอาไปหายปลาว่ายันปลาว่าพิษกรรมเลยจะบอกเอาไปหาย
งัวเผาใช่บ่
งัวพิษกรรม งัวพิษ
อีว่ามันประหยัดดิ
ไอ้ร้อยเอาขึ้นท่อนอย่าโจ๊กกินแต่ใจมาแล้วเขานะลูก
เออบอกเอาไปหายปลาว่า
ที่ว่าเขาช่องติบเลย
เอามาเดี๋ยว
ให้กินจกตับพ่อตับแม่เขาเรา
ยกเอาทั้งขางมันลงมันเพียงกัน
กินแบบลุงมึงจกตับพ่อตับแม่
หาจกหมอมอ่อน
ปันอีนายอะไร
จนไปในหันกัน บาเยี่ยมหายเธอทงนึงข้าวโพด
เฮ้ยกูถามได้เนี่ยกู
ไอ้
การกินข้าวแล้วล่ะวะ อย่างหนึ่งห่อนอย่างเย็นอย่างยังกระตามกันบ่ได้กินได้อยู่ของมัน จึงมอสู้ต่อมันเขาที่แตกกันอยากที่แตกแซ่บแต่ผู้เดียวเขาจกเอาแต่คือกัน ไพ่สิอยากว่าเสียข่าวค่อยของมันแห้งเขาจกกินเบิดเลยมองมันแซ่บว่าซั่น
ไปนอนนะไปซักยาวิตามินน้ำแม่อาเต้มาแล้วจะไปส่งข้าวโพด
กูอยากซักกูไปหาหมอสอบ ซักยาเนี่ยอื่นเลยเดี๋ยวมันผิด
อืม
มันยังเจ็บอยู่มันเปิดเต้า แล้วอะไรงุ่มยังเจ็บเนี่ย
เป็นยังว่ามือน่ะ
ของมันเป็นห้า
เนี่ยอันนี้นี่ฮะอันนี้มือโลกไปยังเจ็บเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ
มื อมันละถาม
อืม จบแล้วเออ
มันมีแนวบ่งเลย
มือเป็นหอก็มันจะอยากไปกัน เจอกันไปหาแม่อาทิตย์
อ้าว ต้องคือบอกกิ๊บนะ
ตามมือไปก่อนได้เรื่อย
เอาบริจกใจ
บอกกูบ่อยากชักอ้าวมึงบ่ชักสิกูชักบ่ได้เว้ย ชักมากูประกาศไปเนาะ
ซักได้ไปซักแล้วเอาซักฟรีนะเฮ้ย
จับใจจับที
มันจ่ายหายบ่ เอาจ่ายบ่
นะของคนน่ะ มึงก็แยกไปก่อน
โอ้ยเราก็ให้ซักเรื่อยๆอยู่
อยากซักบ่ได้
จักกี้กูบ่จักกี้แม่ไม่ได้กู
นั่งกับฟัง
เข็มยากูยาเลย
บ่
บ้าบ่
เราก็ให้ซักเรื่อยๆอยู่
บำรุง
เราก็จ่ายให้เรื่อยๆอยู่
จะเรื่องนั้นกันนะจ๊ะ รักบ่เราพี่กายข้าเมื่อไหร่ บำรุง
ก็ไปเลยบ่เนาะว่าอะไร บ่อย
อ้ายเราสิไปปักช่อง
อย่างที่เลยลงมาทางนั้นเลยบ่
ได้ยินว่าสิไปเอาเงินซื้อเครื่องนะจังสิเลยมาเลย
เดี๋ยวซักก่อน
เฮ้ย
เราขี่รถจักรใช่ปะ
อยู่ในตู้เย็นน่ะนะเฮ้ย
เราไปรถใหญ่บ่แม่น
เอาหยัง
สุภาคน่ะ
เห็นบ่
เอาเด้อตัวเอาลงมือ
อิหยังก็อันร้องเพลงหั่นเด้ที่เขาร้องเพลงว่าเราจะตบมือกันเด้
นี่
เดึกเดือนกับแม่นเอาอยู่
อืม
คันเขามาลอกมาคำนี้นะ
เธอกระตุกโลด
มันจิ้มส่วนผ้าแพร่มันโหลดปึ้งมันก็มาตบมือ
อืมก็
มันทง ยัง
แม่
บางออนนะบอกเขาว่าเฮ้ยเจ้าน้อยกินตำกับปุ้นเด้อ
สู้สะพอมันยังตายป่ามันจะกระดูก
กูบ่ได้กิน
ไปเอามากินอย่างนะว่าส่วน
ได้เมื่อคืน
พัดสม
พอกินไปเลย
มันอยู่ในหมอเลย
นี่เอาถั่วนี่
เฮ้ย เฮ้ยพอกินเนาะ
อืม
แซ่บ
เต็งบ่ได้กินเมื่อคืนเต็งบ่ได้กินข้าวนำ
เฮ้ยเอ๊ะมุกปลาอะไรมาขึ้นนี่
มื้อเช้าเต็งก็กินตั้งแต่อัน
ไปมื้อไหนจะจืดมันกินกัน เขากินบอกที่พัน
มื้อเช้าเจ๊ก็กินตั้งแต่ปลาแดกอะนะ
เออ
ประแดกอันนั้นขั้นไปเถอะนะซื้อมาให้เรื่องมกหนึ่ง
ปลาแดกช่วงเครื่อง
ลูกห่ามึงมาใส่กังแล้วกูยังดูนะ มึงยังงัดนะ
มันช้าไม่ใหญ่แล้วแล้วว่า
จุบจุบ
นาน ตกใจเลยลูก
กล้องอีแม่
ถ้าโมโยกมาหนานะเซ็ตตะกี้ดิเธอโยกมาหนาชื่อ กูห้องแล้วเธอโยกมาหนา
ใช้สมพัก
ลูกตกใจ
ตู้เย็นนะ
มึงช่องผิดอันนี้ลิ้นชักนะ
เห็นแล้วมัน
ตีน้อง
อันนี้นะคือทำไมแค่กินบ่มื้อเช้านี่คั่วแห้งสิพู
ยัง
อันกล่องพักอีหยังอันนี้
เอาลงมากินแน่
บ้าแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเลยนี่
ผม
บ้าแล้ว
เอาลงมาอีร้อยกินเนี่ยมันคมมันกินมาแล้วนี่
กินแต่ไม่อร่อย
มันจะมาเลยเด้
ผัดกะเพรานะผัดกะเพราปลาหมึกก็ได้น่ะ
ยืนยันอยู่แล้วตู้เย็นน่ะเด้อ
พอแล้วค่ะว่ากล่องอีหยัง
ยืนยันเขาทั้งลุมมันน่ะเว้ยมึงดูน่ะอีเห่าเห่า หัดเขา พี่น้องเอ้ย ไพ่กับบ่มีตู้เย็นเก่าบ่ทานในเฮาแน่
มาสอบสิ่งนั้นนี่ ถ้าก้นมันนี่มิ้นเน่าขึ้นอยู่ว่ามาสอบสิ่ง
หนักเต็ม เห็นงานลูกหลายชิเบิ้งไว้ว่าเปิดให้ เบิ้งบอสเบิ้งยุ
มิ้นเน่าขึ้นอยู่
เอาบ่สิ
เอา
ถ้าก้นมันน่ะน้ำเต็มอยู่พอแหกถอยออก
เอาบ่เปิดให้มา เอาเปิด
เอาซ้ายซ้ายเอ้ยนะเพื่อน4,000 บาทใจมะ
เออมึงไปซื้อหาพันจองมาเลย
โอ้ยมันยังดีๆหนึ่งพอแต่ว่า ผ้าอัดช่องผิดมันออก
4,000 บาท ไปซื้อหามันจ้องไปดีกว่า
มือ ซื้อมือหนึ่งนะมันบ่อยากดี
ดี
มือสองมันดีได้กูมือ
หาพันเจ็ดตู้เย็นกูน่ะจักปีแล้วว่ะ
เอา
แต่ข้าวนะ กูมือนี่มันอยากปลอมยังกระปลอม
ลมมึงยังเลย
เอาไว้แกกินแต่ตอนหนึ่ง
สิว่ายังชูขนาด
ปลาหมึก
กลัวมันบ่โอเลย
เป็นอะไร100 มิลแล้ว
ลุงบอกอ่ะ
เพชรได้
มันร้อยมันบอกเป็นตะกินแล้วเขานะ
กินแต่ปลาหมึกมัน
กูเพชรแล้วกู
กินรสมันสิเป็นหยัง
มันอืด
เบิ่งเอา
กินรสอืดยามัน
เฮ้ยฮะ
มามันทันได้บูด
สิเป็นหยัง
บ่ได้บูดทางมันอืด
มันก็บ่บูด
กินรสกินรส
อือ
มันบ่ได้เกิน3-4 5มื้ออันบ่เป็นหยังดอก ก็เห็นข่าวอยู่ว่า ออกมาอุ่นกินน่ะมีเชื้อรา
เป็นมะเร็ง
ในตู้เย็น
ว่าพืช ว่าพืชศาสนานะเขาจะแยกให้
กินปลาตอนเป็นอาหาร
ฮะ
เราอาหารเป็นปี
เอามาหักขึ้น แล้วเอาใส่ช่องแข็งตู้เย็นเนี่ยตามสี่มื้อนะคะเนอะเป็นมะเร็ง
อันนี้ให้ก็ได้
แต่ว่ามันบ่ได้บูดแต่ว่ามันมีแบคทีเรีย อาหารที่บ่ได้บูดเขาเอาใส่ตู้เย็นไว้มันแข็งแล้วมาอุ่นเด้
อะไรนะ อยากกินโม่บ่
อยากนอนลงมาตอนแรงอยู่นี่
ว่าเพื่อน
หมออยากกินอยู่
อันนี้เองยังบ่ได้กินนะมาสั่ง
มัดใส่
โอ้ยเจ็บ
รถไปอยู่ใช่ป่ะ
มันมีแพ้เลย
มัดใส่อันแอลมันแหละ
พอเลิกงาน
โอ้ยแนวเจียเอาใหาย
มันแดด
อินนี่น่ะได้หลายกว่าหมู่อีหยังกะ
มันแดดมันเลยสิเอาลงมา
มัดใส่แอล
สิว่าบ่ได้หลายกว่าหมู่ได้แนวเจียเขาเจ้าซื้อให้อัน 500 600ก็เอาให้
มันแดดมันสิเอาลานแข่งแดดลงมายังบ่ มันแดด
บักง่วนน่ะได้แต่รถ
กินพออะไรอยู่ในซูซี่ก็ได้
ได้แต่รถเข็น กับเก็บสูตรอ้ายให้บางหัน
เจ้าว่ามันเอาหนาไปแล้ว เดี๋ยวคือเขาว่าซุกเลยอะ
เอาใส่ตู้เย็นมากับพังคืนเลยบ่
เป็นยังกินแล้ว
มากินมาตาย
แข็ง
ลูกมาทานกินข้าวเลยเนาะ
ถ้ามันหูจักเก็บไว้น่ะอีนี่นะเครื่องของเอาให้นะ
ไปเลย
เก็บมันเลยพอออกไปออกมากับบริษัท
นี่นั่นไหนนี่นะ
เฮ้ยตา
มันรับเลย
นอน
มอนดิซูน่ะมอนน่ะลงมาไป
บ่ทำอยากนอนบ่ลูก บ่ทำอยากนอนเอามอนมานอนเบิ่งก็ลูกละ ก่อนค่ำอีแม่
ดำดีไปมอนมันน่ะข้างของชอนน่ะ
นอนเบิ่งลูก
ไม่แคทข้างหลังอ่ะ มอนมันน่ะ
เดี๋ยวมอนในทางหลังเสาแทกแล้วลูก
เอา
มันรับเองมัน
บ่ทำสิกินนมบ่แม่สิเอาให้ แม่นบอกไอ้ก่อนนะจูจูจู กันจุแล้วเดี๋ยวนี้เราได้อะนะกะ
ตอนพัดดังสุดมันคือเนี่ย
หิวนมเด้อใคร หิวนมเด้
พัดพัดผัดเป็นเนี่ยข้างนอกเสียง
เจ็บ อีแม่เต็ง เต็งพี่ช้างกวนแค่โตนะพี่หมูตุบติบตุบติบอีแม่เต็งเจ็บ สิว่าเราได้สนะ
ไป
รำคาญเลย
ทอดบหยุดหย่อนกินข้าวเพลเลยบ่เดียว
โอ้
ได้ปืนเลยนี่
นี่อะไรถึงจะ อยู่วางได้
นี่เฮ้ยนี่
จะตักไปลงเตาบ่
ถึงประมาณ
ได้ที่บอก
บ่บ่บ่
ปลาหมึกหมึก
บ่แซ่บฮะเนี่ย คิดว่าหาอีเงิมบ่เปิดเลยมาบ้ามาเปิดเลยจะพัก
น้ำซุปมันนี่แซ่
อืม
แล้วนั่นจะมากินหาอีเงิมว่ะ
บ
ยังขาลูก
มีแต่เพชรพักนี่นะคือเป็นนิมิตอยู่